ที่นี่เป็นพระราชวังจุฑาธุชราชฐานนะครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ที่เกาะสีชังนะครับ เคยเห็นเขามาถ่ายมิวสิกวิดีโอแล้วก็ ถ่ายละครถ่ายหนังเนี่ยครับที่เป็นสะพานยื่นออกไป แล้วก็มีหลังคา3ช่วงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆเลยครับ เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆเลยว่า ของจริงจะเป็นยังไงเคยเห็นแต่ในหนังในละคร อันนี้เป็นด้านหลัง เดี๋ยวกลับหน้ากล้อง เนี่ยครับ อยู่ที่ อำเภอเกาะสีชัง จังหวัดชลบุรี น้ำใสเลยครับใสมาก สะพานอัษฎางค์ สะพานอัษฎางค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าอัษฎางค์เดชาวุธทรงคลายจากพระอาการประชวรณเกาะสีชัง ทรงประกอบพระราชพิธีเปิดสะพานเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม พ.ศ. ปีพุทธศักราช 2434 ขออนุญาตนะครับ
เจหยิบถุงขยะ ออกไปนู่นเลยลูกไป วางออกเป็นไหมดอกไม้อ่ะก็มาวางไว้ ข้ามไม่ดีนะข้ามไม่ดีปากแดง เอาไปวางไว้ข้าง
ที่เกาะสีชังนะครับ อยู่ที่เกาะสีชัง นี่ครับแต่ละศาลาคือกว้างขวางมาก มี3ศาลานะครับ ทางเข้าตรงกลาง อันนี้เป็นตรงกลาง มองเห็นลิบๆนั่นเป็นอำเภอศรีราชานะครับ อำเภอศรีราชาเกาะลอย ฝั่งนี้เป็นตัวอำเภอเกาะสีชัง เจ้าหน้าที่กำลังเตรียมไฟนะครับก็จะมีงานคืนนี้ งานเริ่ม 18 แต่คืนนี้เตรียมเปิดไฟ วันนี้ 17 18 ถึง ไม่แน่ใจว่าถึง 6 ตุลาหรือเปล่า ฐานนี้ใหญ่มากนนครับ น้ำทะเลที่นี่น่าเล่นมากแต่ทำไมไม่มีใครมาเล่นก็ไม่รู้นะครับเนี่ย น้ำมันใสออกสีฟ้าเลย น้ำไม่ขุ่น คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ